อะไร โอ้ย เอเอเอ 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 มือไกวเป มันนี่จิกเฮงกลม ขน นี่มันนี่มัน นี่ลูกแม่หลับให้สบายว้าย อีเอาเดือนจังไอ้อีเอาไปดอกใจกับมาทอแล้วนี่มันไม่ของกับ อืม ป้าป๊าไปไหนพูดหาป้าป๊าดิ ป้าป๊า ปูปูแม่จ๋าแม่ไปไหนแม่ถึงเทพหรือยังแม่ แม่เดินทางเข้ากรุงเทพนะคะ เออ อ่า ขอให้ท้าคลิปอยู่ ทำอะไรทำอะไรอยู่ตรงนั้น ทำอะไรอยู่ตรงนั้นคะ อ๋อไปเล่นที่ใหม่ละ เดี๋ยวยายทาครีมก่อนแป๊บหนึ่งเด้อ ทาแป้งก่อนเด้อ วิญญาณเจ้ามาจนใหญ่ รักไม่มีข้อแม้ เจ้าดังดวงใจ โลกกว้างที่เจ้าโบยบินไป ฮะใช่เหรอ ฮะ เอ้าร้านหอยไหน ฮะ เอ้าว้าจะได้ผ่า ไม่ใช่เนาะ นี่คนสองคนเสียไปใช้เนาะ ใช้เนาะ ใส่เนาะ ผู้ใดเห็นหลานข่อยบ่ มีผู้ใดเห็นหลานข่อยบ่เนาะ เออ พี่น้องเอ้ย เห็นหลานข่อยมาทางนี่บ่พี่น้อง